คะ
ไม่ใช่เขามันที่ตั้งรถนม
เอาเหรอ เอาสีอะไรคะ
ของที่ตั้งนม
เอานี้เหรอ มาแม่เก็บให้ ใครซื้อให้นี่ อ่ะถือไว้ แม่เทพ
ที่เขา แม่มันไหนจะไป ไม่เทศด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่นะแม่แขวนไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวนะ รอแม่อยู่นี่นะ
พ่อมันไหนไปทำงานอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ถือเอาค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะ เล่นอยู่นี่นะ มาแม่จุ๊บทีนึง คนเก่งของแม่ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เพชรชิมาแกงเผ็ดหมู หมูติดมันอุ้ยใส่มะเขือ
แล้วมา
ใส่มะเขือเปราะกับใส่มะเขือพวงค่ะพริกแกงเผ็ด
แม่เชิญทำกับข้าวให้ปานาดูเหรอ
เออ แม่ทำกับข้าวให้ป้าป้านานาดู ใส่กะทิกล่องนะคะ มาไปตั้งไฟกันเลย
กะทิกล่อง กะทิกล่อง
จ้า เราก็จะใส่กะทิลงไปนิดนึง เพื่อที่จะไปเคี่ยวกับ พริกแกง
เกมอะไร
พริกแกงเผ็ดค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่นิดเดียว เพราะว่ามันผสมพริกแกงใต้ด้วย มันจะทำให้เผ็ดร้อนแรง
แกงเนี่ย
แกงเนี่ยใส่บะเขีย
แกงเนี่ย
เนื้อหมู
แกงเนี่ยหมูติดมันเนี่ยพี่น้อง
เนื้อมันเสียบ
กิน กินกับข้าวเจ้าเด้อครับ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วข้าจะ ยาก
ถ้าตอนอีเล็ดเป็ดเป๊ะ
จักยาก ข้าจะยากหยังบุ นะ
โอ้ยลืมอันนี้ก่อน
ลืมหยัง
ใส่มะกรูด
เอา
เอาเดี๋ยวค่ะ
โอ้
หมูหมูมันเป็นหมูติดมันไหมพี่น้องนี่
หมูติดมัน
หมูแบบนี้อร่อยนะคะ
ครับผม แกงหม้อใหญ่ๆเลยนี่
เนี่ยเอาให้แม่แค่กินเลยเหรอ
โอ้
จ้า
จ้า เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแค่ไปเอาใบมะกรูดจากหน่อย
นะ เติมน้ำก่อนบ่แม่
ยังค่ะ
ดิ โอ้นี่ติดมันแซ่บๆครับผม กับบรรยากาศ ตรงหน้าบ้านเฮา อยู่ใต้ต้นตะกบ เอาคนให้เมียเขากัน ร่วมด้วยช่วยกันครับผม ตากล้องกะเอาใส่กะทิแล้วครับผม
เดี๋ยวกะทิลงไปนิดหน่อยก่อน
เอา
พี่น้อง พี่น้องจ๋าอัน
คุณแม่น้ำจะหมดแล้ว
เก่งมากกินน้ำเลยค่ะอ่าบ้านเพยูนบ้านนอกซื่อๆเด้อแต่บ้านเพบ่มีใบบักกูดจ้ะพี่น้องต้องเอาอ่าซื้อใบบักกูดมาแล้วก็มาเด็ดล้างใส่ตู้ใส่ซองฟิตไว้ค่ะ นี่ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำกับข้าวให้พี่น้องกิน
โอ้
พี่น้องเราดู
อยากกินแกงมะรุมนะ
พรุ่งนี้จะแกงส้มมะรุมใส่ใส่ปลาทูเพราะปลาทูเรามีเยอะอยู่
โอ้แกะเนื้อปลาทูเนาะ
ใช่แกะเนื้อปลาทูไม่ต้องตำ
เออโอเคเลย พรุ่งนี้ไม่ต้องนึ่งข้าวนะแม่
พรุ่งนี้หุงข้าวค่ะนี่เราก็จะเติมกะทิลงไป
เออ หุงข้าว ครับผม มันๆเลยนะ เราไม่มีกะทิคั้น เราก็เอากะทิกล่องก็ได้เนาะ
กล่องก็ได้
กะทิลูก นี่นี่บอกกะทิ
เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ
ครับ นี่น้ำเปล่าเนาะแม่อ่ะลืมอันนึง
แม่น้ำมันมีมี
บอก
ปกติเขาเจ้าก็ใส่พริกซอยพริกพริกแดงพริกจินดาหั่นพริกนี่หั่นแหละแต่ว่าเฮาบ่มีเฮาก็บ่ได้ใส่
โอ้ ดี อืมบ่มีก็บ่ใส่บ่เป็นหยังดอกติ
จ้าเดี๋ยวแม่จะปิดฝาไว้ก่อน
อืม
ไปหาฝามาปิดก่อนให้มันเดือดก่อน
ครับ ให้มันเดือดก่อน ง่ายบ่เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสเนาะ
ขนมใส่เลย
โอ้
ปุ้มปุ้ม
คือฟดดีแท้แกงบักเขีย
เกลือ
ใช่บักเขียพี่น้อง บักเขียกับบักแข้ง
บะเกลือกับบักแคะ
อืมแค่ว่าล้างล้างแช่น้ำไว้
แช่น้ำเกลือไว้
อืมแช่น้ำเกลือครับผม น้ำเกลือที่เอ่อ
เกลือไอโอดีนนะ
เกลือไก่โอ้ยเกลือกินกับข้าวนั่นนะพี่น้องเกลือทำเกลือปรุงอาหารนะไม่ใช่น้ำเกลือที่รักษาพยาบาลนะ <laughs> กาห้องดีเนาะใส่บักเขียลงไปกับปิดฝาให้บักเขียสุกเนาะ
เดี๋ยวแม่สิใส่น้ำตาลลงไปพอ
โอ้ใส่น้ำตาล
ปรุงเครื่องไปเลย
อ๋อปรุงเครื่องไปเลยครับผม
ต้องยุ่งยาก
อืมพี่น้องว่าเฮ็ดง่ายบ่กะ
แค่เป็นคนเฮ็ดอีหยังง่ายๆ
มันก็บ่ได้ยุ่งยากนะว่ามึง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 ข่อยไอเอาหมูให้มึงเนี่ยนี่แม่แม่เออนี่เห็นป่ะอืมแต่ว่าพริกพริกแพรว่าบ่ได้ซื้อมาแหมลืม
<laughs>
ลืม
ปกติเขาก็ใส่
อืมเขาก็ซอยซอยซอยให้มันเป็นสีสันนะแม่เนาะ
เนี่ยแค่ขี้คร้านเข้าไปในบ้าน
เออ เออ แค่ว่ามันมันแดดมันร้อนนะเราเลยบ่เข้าไป อืมเพื่อเพื่อความสวยสีสันสวยงาม
ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปมื้อนี้เขาใส่เป็น
เอา น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลโตนด
น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
โอ้น้ำตาลมะพร้าวอืม
เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องลงไปเลยนะคะ
พริกแกงกะสีสันสวยงามอยู่ เนาะ ปรุงรสแค่สองสามอย่างเนี่ยพี่น้องน้ำตาล
เดี๋ยว จ้ะ
เอียง ผงปรุงรสรสีดี
รสด ผงปรุงรสนั่นแหละ
อืม โอ้โห
น้ำปลา
คลาสสิกบ่ เห็นจังซี่นะพี่น้องฮ้อนบันไลเด้นี่
ถ้าลองผิวปากดูสิ
ฮะ
ผิวปาก
มันเอา
ตาหน่อยไปส่งของให้แพ้ว่า เหยียบเป็นลม
พ่อผิวปาก
นี่แหละแล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาให้มะเขือสุกเนาะ
จ้ะ
เมืองตอนหมูโชว์ตอนหมูเนี่ยพวกน่ะเห็นป่ะ อุ
หมูเน้น้ๆ
ยครับผมอ่ะเดี๋ยวให้มะเขือสุกแป๊บนึง
ผิวปากดูสิ
อู้หอมเถอะวะ พวกน่ะพี่น้อง อู้
สุกแล้วสำเร็จแล้วมะเขือ เราก็จะใส่ผักกัน
แกงเนี่ย
ถ้าเป็นเนื้อติดมันครับ
อืม
คือสิแซ่บเนาะค่ะ
เสียห้องให้ไหม เนาะ
มือลุ้นเฮ็ดใส่เนื้อเนาะ
อืม เนี่ยเสียห้องให้เนาะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
เดี๋ยว
อืม
ชิมก่อน
กินกับข้าว ซิเมือง นี่ล่ะยามมื้อแลงก็หุงข้าวเจ้า แซ่บๆพี่น้อง โอเคเลย
อือหือพอแล้ว
very good
แซ่บพี่น้องจ๋านี่เดี๋ยวต่อไปก็สิเฮ็ด
ครับผม
เมนูกับข้าวง่ายๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งมื้อละเมนูเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดช่วงค่ำๆช่วงแลงๆสิล่ะเพราะว่ายามมื้อเช้าอาจสิอืมอาจสิยากแหน่
เนาะ อืม อาจสิยาก นอกจากวันหยุด
ก็อาจสิเฮ็ดเฮ็ดแต่ว่าก็อาจสิ เดี๋ยวก็ตาหน่อยก็สิถ่ายให้เบิ่งดอกคันได้เฮ็ดยามมื้อเช้าน่ะจ้ะแต่ว่า ช่วงนี้นี่นี่ปิดโรงเรียนแล้วก็สิมีเวลาแหน่
ปิดแล้วบ่
บ่ก็มื้ออื่นมื้อวันจันทร์พาไปหาหมอก็ปิดวันศุกร์พู้นน่ะ
ไปก็ได้บ่ไปก็ได้
เออแต่ว่าแฟก็ ยังสิบ่ให้เพิ่นไปดอก
ไปไปเพราะว่าต้อง
หึ
ไปเอานมโรงเรียน <laughs> เนาะ
โอ้ อุ๊ยปิดปิดแก๊สให้แหน่ปิดแก๊สให้แหน่
โอเค โอเคพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้นม
อืม
ได้นมกินพร้อมเด้เด็กหน่อย
นี่พี่น้องจ๋านี่
โอเคครับ
ผู้ใดซื้อหมูมาแกงเอาแบบนี้เด้อนี่
เอาแบบติดมัน หรือเอาแบบข้อหมูย่างก็ได้จังแซ่บ
บ่
ปุกกุด
อืมอืมแต่ว่าอันนี้ก็แซ่บคือกันนะ
อืม โอเคครับไปก่อนสวัสดีครับ